วันนี้นะคะจะมาแบ่งปันเทคนิคนะคะในการกู้หน้าพังหลังเจอแดดนะคะ เพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะเจอเหตุการณ์ไปเที่ยวนะคะ ทะเลนะคะเล่นสงกรานต์หรือว่าอาจจะทำงานกลางแดดจนทำให้ผิวเนี่ยเกิดการหมองคล้ำนะคะแดดแผดเผาเยอะมากๆจนทำให้เกิดรอยฝ้ารอยกระนะคะ ผิวหมองคล้ำแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าผิวไม่เรียบเนียนนะคะ พี่หนิงมีเทคนิคมาแบ่งปันดังต่อไปนี้ค่ะ เรื่องแรกนะคะ สิ่งที่เราจำเป็นเลยก็คือจะต้องบำรุงผิวนะคะ ฟื้นฟูผิวด้วยการเติมน้ำให้กับผิว เพราะน้ำเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยให้ผิวเกิดความชุ่มชื้น เมื่อผิวชุ่มชื้นก็จะทำให้เซลล์ต่างๆเนี่ยเกิดการขยายตัวฟูตัวขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถที่จะลดการผลิตน้ำมันนะคะจากต่อมไขมันใต้ชั้นผิวหนัง จนทำให้ผิวมันลดลงนะคะ ความแห้งกร้านต่างๆ ก็จะค่อยๆ ลดลงเช่นกัน การเติมน้ำให้กับผิวนอกจากทำให้ผิวชุ่มชื้นแล้ว ยังช่วยให้ผิวเนี่ยสร้างเกราะป้องกันนะคะ ในการที่ทำให้ผิวเนี่ยแข็งแรงแล้วก็สุขภาพดีนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราค่อยมาปกป้องผิวนะคะ จากแสงแดดมลพิษต่างๆ แสงจากโทรศัพท์มือถือด้วยครีมกันแดดที่มี SPF 50 PA บวกบวกบวก อันนี้ทำให้ผิวของเราเนี่ยไม่สร้างเม็ดสีก่อให้เกิดรอยฝ้ารอยกระหรือจุดด่างดำได้ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราดูแลผิวนะคะ ด้วยการเติมน้ำให้กับผิวเพิ่มมากขึ้น ฟื้นฟูผิว ผิวชุ่มชื้น ผิวฉ่ำน้ำก็จะทำให้ผิวดูสุขภาพดี รวมไปถึงการปกป้องผิวจากแสงแดดต่างๆ ก็หลังจากนั้นจะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีผิวดีสุขภาพดีนะคะ